ครับท่านผู้ชมครับเราก็ตระเวนขายตระเวนขอกันไล่ขอไล่ขายนะครับ วันนี้นะครับก็ เราอยู่กันที่ สนามเสาธงนะครับสนามเสาธงก็ชนกัน10 11 13นะครับเรามาแล่วัวคูลานอีกฝูงนะครับ ค่ะ
ตัวแดง
ชื่อว่า
ตัวแดงเรียนกันนะ
ครับ มากรองหน้าวันที่ผมมาเนี่ย
อ๋อครับครับ
ครับกะ ข้าวมาบายุพักนะครับซึ่งเป็นครูชนของโพลุงเรื่องทรัพย์หรือว่าไหลอิทธิพลนะครับครูชนกับเรามาแลข้าวมาวายุภักดิ์เรือข้าวตรงยศนายโจพลเข้าพนมกระบี่นะครับ
ไม่ต้องเช็คใกล้มาผมไม่เอาใกล้
ก็ยัด ครับก็ยัดควานมาทางนี้นิดกับคุยกันนิดนึงเจอกับเจอ
ว่า
นี่น้องกรุ๊ปเละน้องกรุ๊ปเละ
กวนยืดเกี่ยวไว้นะโชว์ใต้ตรงนี้กันครับ
กรุ๊ปพุ่งนี่ครับ
ยืดแต่ดู
เราคุยกับควานกันสักนิดครับนี่คือความสมบูรณ์นี่คือความพร้อมนะครับของ ข้าวห้ามวายุภักดิ์นะครับชาววาชนมาแล้ว หนึ่งครั้ง
ครับหนึ่งครั้ง
ครับจากสนามบาน
หน้าเดิม
นาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ครับจนกันน่านใช้ได้ครับนะ
ครับ
ครับกับประวัติไม่มีได้มากครับว่าจนมาแล้วหนึ่งครั้งอายุวัวประมาณ7 ปีนะครับขู่ชนนั้นก็จนมาแล้ว3 ครั้งที่สนามแห่งนี้นะครับเมื่อเดียวเราไปแล่มาแล้วเราไปเยี่ยมกันมาแล้ว ขอบคุณทีเดียวกับทุกท่านครับคู่นี้ว่าจะนะรับเสื้อรางวัลกับ และก็เสื้อสามารถได้ของรางวัลนะครับถ้วยเกียรติยศกับ จาก www.โกนนะครับตองช่อง .com นะครับ222.com นะครับ
ที่เราคุยก่อนนะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ตัด ย้อนไว้
คู่นี้จนกัน1,020,000 บาทนะครับ
ผมหนองเบาเลย
การจนถึงบัดนี้กาวัวสมบูรณ์เรียบร้อยดีนะครับก็คงจะไม่มีการต้อนใดๆเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
ผมไม่อยากรู้ ผมจะบ้านนั่น
ครับขอบคุณมากนะครับจากผมอาจารย์เดิมนะครับนี่กับเราบ้ามาแลกกันครับ
น้องหลายพี่น้องเป็นหลายพี่
วัวก็ภาพมาอยู่เพื่อนก็มี
ครับออกจากบ้านเจ้าที่พ่อปีเลยผม
ครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ
แต่ผมยังได้
เลยเยอะนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ผมอยู่บ้านเนี่ยเต้าเลยนู่น